รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony ตัวนี้มี Line in Line out นะครับ มี Audio in ด้วยนะครับ ต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้ามาที่เครื่องนี้ได้นะฮะ มีฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันก็จะมี off นะครับ in audio in นะฮะ แล้วก็ radio นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านแค่ สอง ก้อนนะครับพกพาสะดวกมากนะฮะ ต่อ Line in Line out ได้ด้วยนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony ตัวนี้โมเดล โมเดล เอส อาร์ เอฟ สิบแปด นะครับนะฮะหายากนะตัวนี้นะฮะลายสวยมากนะครับ ลายด้านหน้านะครับ อ่าเดี๋ยวผม test ระบบวิทอ่า line in ให้ก่อนเลยนะครับ เริ่มอ่าอันที่ สอง เสียบอุปกรณ์ภายนอกนะนะครับ ผ่าน AUX สามจุดห้า นะครับ ตรงนี้แล้วก็มาเปิด เดี๋ยวผมจะ test จากนี่ฮะนี่ฮะ test จาก Walkman นะครับ นะฮะสามารถทำตัวนี้เป็นลำโพงพกพาลำโพงพกต่อจากโทรศัพท์ได้นะครับ สะดวกสบายฟังวิทยุ FM AM ได้นะครับ คลื่นบ้านเรานะครับ ถึง ร้อยแปด ตัวนี้ก็ถึง พันเจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ Audio out หูฟังเสียงปกติเป็นระบบสตูดิโอนะครับ volume ขึ้นลงปกติหมดนะครับ เสียงดีนะฮะนะฮะอันนี้จากตัวนี้ต่อจากเครื่องนี้นะ ต่อจาก Walkman ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะคร่าวๆนะครับ ต่อไประบบวิทยุนะฮะเลื่อนขึ้นบนสุด จะเขียนคำว่า radio นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรา นี่ AM สถานะไฟติดครบนะครับ เวลาเจอคลื่นจะติดนะใช่
สวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา
เป็นระบบสตูดิโอนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสาทร
นะครับ อันนี้ FM นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราแน่นอนนะครับ รับคลื่นดีมากนะครับ เสาวิทยุมีตรงรุ่นนะครับ นะครับ
นะครับมามอบให้นายกรัฐมนตรี
รับคลื่นง่ายมากนะสำหรับ Sony นะครับดีมากนะครับ
นะครับ ก่อนที่จะ มอบให้กับคุณอนุทินด้วยนะหันไปหาคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เสียงดีนะฮะหูฟังมี line in line out นะครับ หูฟังนี่ก็จะเสียบ
นะครับก็ผูกผ้าขาวม้ากันเป็นทีมทีเดียว
แต่เสียบปุ๊บมันจะออกหูฟังอย่างเดียวส่วน line out นี่ก็คือ
ก่อนมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับ
จะออกทั้งหูฟังแล้วก็เสียงก็จะออกข้างนอกด้วยนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่นะครับซึ่งชาวบ้านก็มาร่วมถ่ายรูปแล้วก็ชมว่า
พร้อมกันสามารถต่ออุปกรณ์ภายนอกเพื่อไปขยายได้นะครับประมาณนี้
นายกสวย อืมนะครับชาวบ้านจับมือนายกรัฐมนตรีบอกมือนิ่มถามว่ามือนิ่มไหมนายกก็บอกว่า
นะครับ มีช่องคล้องสายด้วยนะสำหรับคนมีสายสายคล้องเหมือนสายโทรศัพท์นะครับ
เพลงฮิต สี่สิบห้า นาทีที่ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า
ปิดเครื่องก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ โอเคครับก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ